เข็ม
เข็มฉีดยาเข็มฉีดยา
ปกตินะ
พี่
เฮ้ยมันไล่จิ้มมันไล่จิ้ม
เอ้ยบังกันทำไมเล่า
ออก ออก
เอ้ย
โดนจิ้มโดนจิ้ม
โอ้โห
อะไรปัก
นู่นไปดูฝั่งนู้น
อย่าไปดู แม่งเอ้ย
อะไรอ่ะห้องส้วม
ชิบหายแล้วทำไงคะเนี่ย
สุ่มเปิดเหรอ
ยา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยขนาดไอพี่โชยังตกใจเลยเรา
955
โอ้โหแม่งมีหัว
เฮ้ยเวนใครแม่งวางระเบิดในห้องน้ำน้ำท่วมด้วย
ไม่มีระเบิด
ใครอ่ะ
คุณเราตุยกันคุณไม่ต้องแวะคุณไป
เหลือคุยคนเดียว นอนดึกเหรอวะ
เฮ้ยเสียงน้ำโอ้โหน้ำอยู่ตรงนู้นไม่ใช่น้ำธรรมดาด้วย
ไวน์แดง
น้ำดำตาเสือดาวผมรู้คุณก็ใช้
เฮลบูบอยเฮลบูบอย
ไปกินหลังหูปะ
<laughs>
ป้ายเลี้ยวไปไหมอ่ะ
ไหนอะใช่ใช่
ป้ายขยับได้
ป้ายเหลืองอ่ะ
เฮ้ยมันขยับได้ด้วยวะ
มันขยับเข้ามาหา มาเลยเจ้าป้าย
เฮ้ยมึง ไอ้นี่เหรอซัมมอนมาเหรอออกมาได้แล้ว
โปเกมอนอยู่เองนะปิกาจู
<laughs>